สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเรื่องเล่าข่าวสารดีๆนะครับ เป็นเรื่องเล่าข่าวสารเป็นเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะครับ เป็นเรื่องที่อาจจะเซอร์ไพรส์พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งทุกๆคนเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมก็ดีใจพี่น้องนะครับบ่แม่นแต่ผมดอกนะครับ เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ถ้าได้ยินข่าวนี้นะครับ รับรองว่าทุกคนต้องดีใจนะครับ และอยากจะให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของซิงเกิลใหม่นะครับ ซิงเกิลใหม่อ่านะครับ ก่อนที่ผมสิไปเว้าถึงในเรื่องของซิงเกิลใหม่นะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งครับ ผมโพสต์ไปพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ ผมโพสต์ไปประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาให้เบิ่งเดี๋ยวเนาะอ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ ผมโพสต์ไปนะครับ บอสโจลั่นกลางไลฟ์สดนะครับ เพลงใหม่อีหลามาแล้ว เพลงแนวไหนเนาะรอบนี้พอพอแม่แม่ เอฟ ซี แล้ว มันก็จะมีคอมเมนต์นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับ อาจจะมีคอมเมนต์ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคอมเมนต์นี้ อ่า เพิ่นอาจจะเข้าใจผิดเนาะนะครับ เพิ่นอาจจะเข้าใจผิดอีหยังบางอย่างนะครับ ก็คือว่าตามไม่ทันแล้วเนี่ย เอฟ ซี อีหลาพอ พอปิด พอปิดกลุ่มปิด ก็บอกว่าเพลงใหม่อีหลาทุกทีทุกที ตามไม่ไหวแล้วนะคะ คุณบอส อันนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตบอกอธิบายให้ฟังอย่างสี่เลยครับ เพื่อเจ้าโตเพิ่นแวะมาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็คือว่าคือผมก็ได้อธิบายเพิ่นไปแล้วล่ะ ผมก็ได้ตอบคอมเมนต์เพิ่นไปแล้ว แต่ว่าสิอธิบายฟังเพื่อหลายคนอาจจะมีความเข้าใจเหมือนเพิ่นเนาะนะครับ อันนี้บ่ได้ว่ากันเดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังนะครับว่าคำว่าเพลงใหม่ สมมติบอสโจเราบอกว่ากลุ่มปิดนะครับ อุ๋งอิ๋งมีเพลงใหม่ ถามว่าแบบนี้หมายความว่าคือโดยปกติเนี่ยเปิดฤดูกาลมาเนี่ยกลุ่มปิดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ในเรื่องของเพลงใหม่เพลงใหม่ที่ว่าหมายถึงว่าเพลงใหม่ที่ไม่ใช่ซิงเกิลใหม่ หมายถึงสิมีเพลงมาเพิ่มให้อุ๋งอิ๋งร้องในการโชว์ เข้าใจป่ะครับ คือปกติอุ๋งอิ๋งก็มีเพลงปกติอยู่แล้ว ก็จะมีเพชรชาวดินเปิดตัวใช่ไหมเพชรชาวดินนางเอิญฮักนางเอกน้อยอหย่างก็ว่าไป เพลงเดิมๆที่เป็นร้องเปิดวงมานั่นแหละ แต่พอปรับปรับสคริปต์ใหม่ ปรับโชว์ใหม่ บอสโจก็เพิ่มเพลงเข้ามาใหม่ให้อุ๋งอิ๋ง เพิ่มเพลงเข้ามาใหม่มันก็ไม่ใช่เพลงใหม่มันก็คือเพลงเก่าแต่ว่าในโชว์อุ๋งอิ๋งอ่ะเพิ่มเพลงเข้ามาอีกเป็นเพลงใหม่ ที่ไม่ใช่เพลงเก่าที่เคยร้อง ตอนเปิดวง ตอนที่ทัวร์กทมคือมีเพลงใหม่เข้ามาเป็นโชว์ใหม่ เข้าใจป่ะครับ เข้าใจที่ผมอธิบายป่ะ ไม่ใช่เพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่ที่เข้าห้องอัดใหม่ไม่ใช่ เข้าใจป่ะครับ <laughs> เข้าใจป่ะดิเออนะครับ คือต้องแยกแยะประเด็นคำว่าออกซิงเกิลใหม่คือต้องไปเข้าห้องอัด ไปเข้าห้องอัดแล้วรอปล่อย นะครับรอปล่อยปล่อยทาง YouTube อ่าอันนี้คือเพลงเนี้ยเพลงใหม่ที่ตอนนี้คือยังไม่รู้ไม่รู้ชื่อเพลง ยังไม่รู้ชื่อเพลงว่าคือเพลงอะไรและเป็นเพลงแนวไหนยังไม่รู้นะครับแต่ที่อธิบายก็คือว่ามี เอฟ ซี ชอบเข้าใจผิดว่าเอ้ย บอสโจแล้วตั๋วคนบอแล้วตั๋วคนเขากลุ่มปิดบอว่ามีเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งกับเพลงใหม่อีหลีเพลงใหม่โชว์ใหม่ไหมครับ อ่าเป็นเพลงใหม่ที่หมายความว่าเพิ่มเข้ามาใหม่ให้กับโชว์อุ๋งอิ๋ง เข้าใจป่ะครับ เฮ็ดเพลงมันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดมือสองมือแล้วเด้พี่น้อง <laughs> กว่าเขาสิปล่อยได้ส่วนสิ เอ็ม วี นู่นนี่นั่นมันคนละเพลงใหม่เออนะครับมันคือเพลงเก่าแต่เอามาทำเป็นโชว์ก็คือเพิ่มเข้ามา บอสก็เลยว่าอุ๋งอิ๋งก็มีเพลงใหม่ ในโชว์นี้ในกลุ่มปิดนี้ ก็คือเพลงดอกหญ้าในป่าปูน โชว์เปิดตัวเลยเพลงแรกเลย เข้าใจเนาะนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อาจจะหลงเข้าใจผิดว่าเอ้ยบอสแล้วตั๋วคนเขากลุ่มปิดหลายรอบแล้วคือว่ามีแต่เพลงใหม่คือบ่เห็นเพลงใหม่ นะครับเพลงใหม่หมายถึงเพลงที่เข้ามาเสริมในโชว์ใหม่ โอเคเนาะ <laughs> นะครับเออเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปกันไงว่าตั๋วอีกแล้วตั๋วอีกแล้วเพราะเขาดอกกลุ่มปิดที่ว่าบอสโจแล้วตั๋วอีกบ่ได้ตั๋วพี่น้องกับเพลงใหม่นั่นล่ะดอกหญ้าในป่าปูนโชว์ใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเพราะตอนเปิดวงไม่มีเพลงนี้นะครับเพิ่งจะมีเพลงนี้ก็มีโชว์นี้ก็ เมื่อตอนเปิดวงรอบสองก็คืออยู่ที่ร้อยเอ็ดที่เพิ่นบอกว่าเขากลุ่มปิดกลุ่มปิดนั่นแหละมีเพลงใหม่มีโชว์ใหม่ อ่านั่นแหละครับอธิบายให้ฟัง ส่วนเพลงใหม่เพลงนี้นะครับ ส่วนเพลงใหม่เพลงนี้นะครับบอสโจเพิ่นก็ได้ลั่นไว้ละก็คือแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นี่ครับอ่ะฟังเพิ่นเว้าพี่น้อง โอ้มันบ่มีเสียงเนาะ อ่ะลองฟังเพิ่นเว้าเบิ่งครับพี่น้อง อ้าว คือบ่มีเสียง อ่าเปิดเสียงกัน
นั่นเรียกว่าสิบ่สิบ่อดเว้าเลย อดเว้าบ่ได้
อ่า เอาไหมพี่น้อง
เสียไปคุ้มร้องไปคุ้มหยังต่างๆเพลงแทบทุกเพลงและเพลงใหม่อีหล่าสิมาแล้วนั่นเห็นบ่นี่
อ่า
นั่นเรียกว่าสิบ่สิบ่อดเว้าเลย อดเว้าบ่ได้คันเขียวนั่น บ่เกินสองมื้ออีหล่าสิได้ทองแล้วครับเพลงใหม่มาแล้วครับ เพลงใหม่มาแล้วนะฮะเพลงใหม่มาแล้วนะครับเพลงใหม่ลูกสาวมาแล้วจ้า เออ เสียงเพิ่นก็มาแล้วดีแล้ว นะครับ
อ่า โอเคครับ นี่ก็เป็นคำยืนยันนะครับจากบอสโจ นะครับคำยืนยันจากบอสในเรื่องของเพลงใหม่เนาะพี่น้อง นะครับ ในเรื่องของเพลงใหม่ก็ตามนี่ส่วนชื่อเพลงสิชื่อว่าอีหยังอันนี้ผมก็ยังบ่แน่ใจ แล้วก็เพลงที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นมี เอฟ ซี เขาส่ง โพสต์ของอาจารย์ยุ้ยมนศักดิ์มานะครับ ว่าเป็นชื่อเพลงอีหยังนาห้านนาห้านอีหยังสักอย่างอ่ะพี่น้องนะครับ ส่วนตัวผมเดาว่าบ่น่าจะแม่นเพลงนี้นะครับ ผมเห็น ก่อนหน้านี้ผมเคยเห็นโพสต์หนึ่งของ ทนายเอหรือของ หรือของอาจารย์แต่งเพลงที่ชื่อว่าอีหยังอ่ะที่เพิ่นเป็นไมค์ทองคำอ่ะพี่น้อง วิทย์บ่หรืออีหยังสักอย่างนี่แหละนะครับ ที่เพิ่นเป็นไมค์ทองคำอ่ะเหมือน เคยเห็นโพสต์ โพสต์หนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องเพลงนะครับว่าแต่งเสร็จแล้วเหมือนจะเป็นเพลงอุ๋งอิ๋ง นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไร นะครับต้องหาเบิ่งพี่น้องครับอีกมือสองมืออีหลาสีทองเดี๋ยวบอสโจเพิ่นก็น่าสิเผยครับว่าชื่อเพลงว่าชื่อเพลงว่าจังไหนนะครับรอบนี้ก็อยากให้พ่อแม่ เอฟ ซี รอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนลูกสาวนะครับและที่สำคัญบอสโจบอกไว้แล้วครับว่า เพลงเพลงใหม่เนี่ย เพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋ง ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยใน YouTube เป็นที่แรกนะครับ เพลงอุ๋งอิ๋งจะปล่อยผ่านแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นแพลตฟอร์มอะไร นะครับแน่นอนว่าเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเพลงแน่นอน นะครับ ถ้าไม่ใช่ YouTube ก็มีไม่เยอะก็อาจจะเป็น เป็น JOOX หรือเปล่าแอป JOOX อะครับ หรืออาจจะเป็น สปอต Spotify หรือเปล่านะครับแอปแอปฟังเพลงอะครับแอปฟังเพลงที่มันจะมีเพลงแบบ ทั่วโลก นะครับ อืม แอป Spotify หรือว่าแอป JOOX Music อย่างพวกนี้ครับอาจจะไปปล่อยผ่านแอปพวกนี้ก่อนก็เป็นไปได้พี่น้อง นะครับอันนี้ผมก็ยังบ่รู้เนาะนะครับบอสโจเรากับบ่ทันได้เผยแต่เราเผยแค่นี้บอกว่าจะปล่อยผ่าน แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่ง อืมซึ่งยังไม่ใช่ YouTube YouTube จะปล่อยทีหลังครับคือปล่อยในแพลตฟอร์มนั้นก่อนแล้วค่อยมาปล่อย ใน YouTube ที่หลังครับพี่น้องก็ต้องรอเบิ่งรอประกาศจากบอสโจว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มอะไร นะครับจะเป็นแอปไหน รอไปฟังครับ นะถ้าเป็นแอปเพลงผมก็นึกบ่ออกว่ามันสิไปปล่อยทางไหนถ้าเป็นแอปฟังเพลงก็ หลักๆที่ยอดฮิตก็จะเป็นนี่แหละที่ผมบอกนี่แหละ Spotify หรือไม่ก็ จุกมิวสิกที่เป็นโลโก้เขียวๆครับลองไป search เบิ่งครับใน App Store Play Store อีหยังก็ว่ากันไปลองไป หลายคนก็น่าจะฟังเพลงผ่านแอปพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแอปดังแอปชั้นนำในการฟังเพลง ก็ว่าได้ นะครับอ่าต้องรอติดตามครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องซิงเกิลใหม่ของลูกสาวมาฝากเพียงเท่านี้เนาะนะครับแล้วก็ได้อธิบายในเรื่องของอาจจะมีการเข้าใจผิด <laughs> ตามคอมเมนต์ที่ก่อนหน้านี้เนาะที่มีคอมเมนต์เข้ามานะครับในโพสต์ของผมนะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า มีเรื่องราวข่าวสารดีๆอย่างเกี่ยวกับลูกสาวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวสิผมเดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังอีกในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ